พี่ต้นส้ม ตอนนี้ห้าหกโมงมั้งคะ คิดว่าครัวมาแป๊บเดียวนะทุกคนเพราะแบบ แบตจะหมด แล้วก็เดี๋ยวหูฟังหมดโอ้ยเทพเปียโน หนูชอบมากทุกคนหนูแบบ ยิงอย่างเดียวเลยเมื่อกี้ เน็ตไม่ดีหรอ ทุกคนได้ยินหรือเปล่า ทุกคนได้ยินไหมเพราะว่า เพราะว่า ทุกคนได้ยินไหมคะ ไหมคะ หนูเพิ่งเปลี่ยนเน็ตค่ะค้างไหมอ่ะ อ๋อ ว่าเปลี่ยนเน็ตมาแล้ว ได้ยินไหมคะไม่ใช่หูฟัง ทุกคนหนูไปยิง หนูไปยิงสติกเกอร์ให้ทุกคนแเมื่อกี้มา ให้สาลี่ให้พี่ต้อมให้พี่พลอยให้พี่ขนมจีนอ่ะหนูชอบ หนูจะเป็นเทพคนต่อไป จะเป็นเทพ เทพเปียโนค่ะเทพเปียโน หนูมาแป๊บเดียวนะคะเพราะว่า หนูไปอึ เดี๋ยวต้องเข้าห้องน้ำนะคะ <laughs> ชอบคนให้คือ ชอบคนให้ สวัสดีสวัสดีแลกเหรียญไปแล้วเหรอ แลกเหรียญไปแล้วเหรอ วันเดียวเลเวลสิบหก หนูเลเวลสิบหกแล้วเหรอ หนูจะหนูจะส่งให้คนเยอะๆเลยค่ะ แต่หนูจะให้แบบบางคนที่ไลฟ์แบบ ขายของแบบ ช่วยเหลือคนอ่ะก็จะทำอย่างนั้นจะเอาไปส่งช่วยเหลือคนอื่น
Most
ทุกคนตลกมากเห็นสตอรี่พี่นิกกี้ใช่ไหม แบบพี่นิกกี้ทักมาบอกว่า ขอบคุณค่ะพี่นิกกี้ทักมาบอกว่า ไปดูสตอรี่สิ เวลาที่เวลาที่ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เฮ้ยพูดเสียงดังป่ะเวลาที่หนูย้ายไปห้องคนอื่นอะ ทุกคนแบบว่า ไปตามได้เหรอคะ เฮ้ยขอบคุณค่ะพี่ Red Red อะไรสักอย่างพี่แม็กซ์ขอบคุณค่ะ Sorry ฮิวใจสุดๆเลย เหมือนได้เหรียญคืนที่ให้ไปเมื่อกี้ ชอบคนให้คืออะไรหรอ ทุกคนคือหนูอะนะ ไม่ได้ หนูจะพูดอะไรนะ หนูจะบอกว่าหนูนานพี่เบียร์โอ้ย พี่เบียร์ เหมือนได้เหรียญคืนแล้ว โอ้ my god โอ้ยพี่เบียร์ขอบคุณค่ะ ยังไงก็ตามพี่นิกกี้ไปเกาหลีไม่ได้ โอ้โห อาชีพโกเลย ถึงส่งให้แค่ไหนพี่นิกกี้ก็ไปเกาหลีไม่ได้นะคะ พี่เบียร์สู้เทพเปียโนได้หรือเปล่า สู้เทพเปียโนได้หรือเปล่า โอ้โห พี่เบียร์ยิงนิดเดียวคนดูสองพันเลย <laughs> พี่เบียร์เข้ามายิงแล้วก็ไปเลย เมื่อกี้หนูแจกไปเยอะมาก โอ้ยสาลี่น่ารัก ขอบคุณสาลี่ แบบตะโกนไม่ได้เลยสิ ไม่กล้าทำเสียงสองด้วยเพราะว่า คน คน เขาจะมองแบบแปลกๆไหม คนอยู่เยอะ แล้ว เสียง เมื่อกี้หนูแลกไปแบบ มากกว่า สิบเค นะคะ คิดว่า แลกเหรียญไปมากกว่า สิบเค อะ คนเยอะจัง ใช่ใช่ แค่เป็นโนเดี๋ยวหนูค่อยมาไลฟ์อีกรอบนะคะนี่คือแค่มาลองเน็ตเฉยๆ โอเคคนเยอะแล้วหนูต้องไปแล้วแหละหนูกลัว บุยทุกคน อุ้ย เกือบตกบ๊ายบาย บุย